สวัสดีครับ วันนี้นะครับเราจะมาดูวิธีการใช้งาน Google Form กันบ้าง ก่อนอื่นนะครับเราทำการล็อกอินเข้าสู่เบราว์เซอร์ของ Google ก่อน จากนั้นครับที่ปุ่มทางด้านขวาบนครับ เราจะมี Google App อยู่ เราสามารถกดเข้าไป จากนั้นครับเราจะมี service อันหนึ่งที่ชื่อว่า Form นะครับ เราก็กดคลิกเข้าไปเลยครับ จากนั้นครับเราจะเข้ามาสู่ในบริการของ Google ที่เป็น Google Form Google Form ครับแบ่งออกเป็น 2 แบบนะประกอบอะไรได้ประกอบด้วยอะไรนะครับ อันนึงก็คือ Form ธรรมดาครับ Form ธรรมดาเอาไว้ใช้ทำอะไร เอาไว้ใช้ในการทำแบบสำรวจความพึงพอใจประมาณนั้นนะครับ ที่ให้คำตอบ 1 2 3 4 5 เพื่อไปวัดผลอะไรสักอย่าง กับอีกอันนึงครับคือ Blank Quiz ครับ เป็น Quiz ก็คือการทำข้อสอบ โดยเราสามารถใช้ Google Form อันนี้ทำข้อสอบเพื่อตรวจและให้คะแนนได้อัตโนมัติ ทีนี้ครับผมขอมาดูในส่วนของตัวการทำข้อสอบก่อนนะครับ ผมก็เลือกไปที่ Blank Quiz ครับ พอเราเลือก Blank Quiz ปุ๊บนะครับ จะประกอบด้วย 2 ส่วนนะครับ ส่วนด้านบนครับก็คือหัวเรื่อง ยกตัวอย่างเช่นผมตั้งชื่อว่า การสอบวิชาข้อสอบแล้วกันผมขอเป็นข้อสอบวิชา MED 101 นะครับ เราสามารถตั้งชื่อหัวข้อสอบเรียบร้อยแล้ว จากนั้นครับเราสามารถเพิ่มได้อีกครับ เราสามารถเพิ่มในส่วนของตัว description เราสามารถบอกระบุรายละเอียดได้ครับว่า 1 ห้ามลอกข้อสอบ 2 ข้อสอบมีจำนวน x ข้อ คะแนนเต็ม xx คะแนน เราสามารถใส่รายการอย่างนี้ได้ นอกจากนั้นครับ ส่วนข้อ 1 เราเสร็จไปเรียบร้อย ส่วนหัวข้อของข้อสอบเราเสร็จเรียบร้อยไปแล้ว จากนั้นครับเราจะมาใส่ส่วนของเนื้อหาด้วยนะครับ นอกจากที่เราจะ ผมขอกลับมาในส่วนของตัวหัวข้อสอบนิดนึงนะครับ นอกจากที่เราจะใส่เฉพาะข้อความแล้วนะครับ เรายังสามารถแนบรูปเข้าไปได้อีก วิธีการแนบรูปนะครับ ที่ทางด้านขวาครับ จะมีเมนูต่างๆนะครับ ประกอบด้วยรูปหรือจะแนบเป็นวิดีโอก็ได้ ยกตัวอย่างเช่นครับ ผมจะแนบรูปเข้าไปหนึ่งรูป สมมติว่าผมกด add image ครับ ถ้าเรามีไฟล์อยู่ในเครื่องคอมพิวเตอร์เรานะครับ เราสามารถอัปโหลดไฟล์เข้าไปได้เลย ยกตัวอย่างเช่นวิธีการอัปโหลดนะครับ เราสามารถเลือก browse ครับ แล้วถ้าเรามีไฟล์อยู่ในเครื่องของเรา ผมขอหาสักครู่นะครับ สมมุติว่าเป็นรูปนี้แล้วกัน ผมเลือก Open ได้เลยครับ ถ้าไฟล์มันมีขนาดไม่ใหญ่เกินไปนะครับ มันจะอัปโหลดเข้ามาให้เราอัตโนมัติ นี่ครับ ผมอัปโหลดไฟล์มาให้เรียบร้อยแล้ว จากนั้นครับ ถ้าเราโอเคแล้วกับขนาดรูปอันนี้ เราก็ไม่ต้องทำอะไรข้ามไปทำข้ออื่นได้เลย แต่ถ้าเกิดว่าเราต้องการเปลี่ยนขนาดรูป resize ขนาดรูป พอเราเอาเมาส์คลิกที่รูปครับ จะมีกรอบสี่เหลี่ยมสีฟ้าขึ้นมา1กรอบ เราสามารถย่อมันได้ครับ สมมติว่าเอารูปแค่นี้นะครับ พอย่อเสร็จเรียบร้อยนะครับ เราโอเคแล้ว เราสมมุติว่าเราต้องการปรับตำแหน่งของมันครับ เราไม่ต้องการให้มันอยู่ชิดซ้าย เราสามารถเลือกตรงจุด 3 จุดได้ครับ โดยเอาเมาส์ไปคลิกที่ว่างๆก่อนนะครับ แล้วจุด 3 จุดครับ จะมี alignment ครับ คือเราสามารถเลือกชิดซ้าย ชิดขวา หรือไว้ตรงกลางได้ นี่ครับ ผมทำการตั้งหัวข้อสอบเสร็จแล้วนะครับ ใส่รูปเสร็จเรียบร้อยนะครับ เราอยากจะลองเช็คดูครับว่า ฟอร์มข้อสอบอันนี้หน้าตามันจะเป็นยังไง วิธีการเช็คครับ เราสามารถดูตรงนี้ได้ครับ มุมขวาบนจะมีรูปลูกตาอยู่ รูปลูกตาจะเป็นโหมดของ Preview ดูก่อนว่าใช้งานยังไงนะครับ เราลองกด Preview ดูครับ นี่ครับ Preview ก็คือเราจะรู้เลยว่าปลายทางจะเห็นหน้าตาของข้อสอบอันนี้เป็นแบบนี้นะครับ ทีนี้ครับพอสมมุติว่าเราดูโอเคแล้ว เราปิดไปก่อน จากนั้นครับเรามาดูในส่วนของข้อสอบต่อครับ อันถัดไปครับ จะเป็นเรื่องของข้อสอบแล้ว เราสามารถใส่หัวข้อคำถามได้ข้อคำถามสมมติว่าผมตั้งเป็นง่ายๆแล้วกันครับคำถามที่ 1 เราอาจจะใส่รายละเอียดอะไรก็ได้นะครับ แล้วแต่เลย ผมใส่เป็นคำถามที่ 1 ทีนี้ครับเรามาดูตรงนี้ครับ ถัดไปครับ มันจะมีเมนูให้เลือกครับ ว่าจะเป็น short answer short answer ก็คือคำตอบสั้นๆ อย่างเช่น cat dog hen อะไรอย่างนี้นะครับ แต่ทีนี้ครับเราสามารถเปลี่ยนได้ครับ เราไม่ต้องการตอบเป็น short answer เราอยากจะทำเป็น choice นะครับ เราสามารถกดคลิกที่ short answer ครับ แล้วเราเปลี่ยนครับเป็น choice ได้เลย ทีนี้ครับเราจะมาดูก่อนว่าเมนูคำถามแต่ละอันเนี้ยมันมีอะไรบ้างนะครับ นอกจากจะเป็น short answer เราสามารถใส่เป็น paragraph ก็คือเป็นช่องให้สำหรับกรอกข้อความจำนวนหลาย ๆ บรรทัดได้ multiple choice multiple choice คือกขคง check box คือ check box เราสามารถให้นักศึกษาหรือให้ใครก็ได้สามารถตอบได้มากกว่า 1 คำตอบ drop down drop down ก็เหมือนกับที่เราใช้นะครับ นี่คือ drop down นะครับ ไฟล์อัปโหลดเราสามารถอัปโหลดไฟล์เข้าไปเก็บใน Google Drive ได้อีกเหมือนกัน ส่วนอีก 3 อันนี้ครับจะเป็นผมจะเอาไปพูดถึงในเรื่องของการทำ blank form ในเรื่องของแบบสำรวจความพึงพอใจนะครับ ในที่นี้ผมขอเลือกเป็น multiple choice ก่อน จากนั้นครับเรามาดูอันถัดไปครับ เรื่องของตัว choice ครับ choice เราสามารถใส่เป็นผมสมมติว่าผมเปลี่ยนเป็นอันนี้เป็นกอไก่ โดยปกติแล้วเราคงไม่มีกอไก่แค่ข้อเดียว เราสามารถเพิ่มเข้าไปอีกว่า add option ขอไข่ คอควาย และงองูได้นะครับ เราสามารถทำได้อย่าง จากนั้นครับคำถามอันนี้ครับ เราสามารถตั้งค่าได้ครับว่า ข้อนี้จำเป็นต้องตอบไหม ถ้าข้อนี้จำเป็นต้องตอบให้เรากด require ตรงนี้ไว้นะครับ พอเรากด require ปั๊บ ถ้าเกิด user หรือฝั่งที่เราต้องการให้เขาทำนะครับ เขาไม่ตอบเขาจะไม่สามารถ submit form ได้จนกว่าจะมาตอบข้อนี้นะครับ ทีนี้ครับยังไม่จบแค่นั้นครับ เนื่องจากตัวฟอร์มอันนี้เป็นฟอร์มที่เป็น quiz ก็คือข้อสอบ เราจะต้องมีการกำหนดคำตอบด้วยนะครับ ให้เราคลิกไปที่คำว่า answer key ครับ answer key เขาจะถามเลยครับว่า เราจะต้องติ๊กครับว่าข้อไหนเป็นข้อที่ถูก ยกตัวอย่างเช่น ผมจะบอกว่าข้อนี้ขอไข่ถูกนะ เราก็ติ๊กเข้าไป จากนั้นครับยังไม่จบแค่นั้นครับ ข้อสอบข้อนี้มีคะแนนให้ไหม ถ้ามีคะแนนให้เราก็สามารถใส่ตัวเลขไปได้ครับ ณ ปัจจุบันเป็น0สมมุติว่า 1 คะแนน หรือ 5 คะแนน เราใส่ได้นะครับ ทีนี้ครับผมใส่เสร็จเรียบร้อย ผมกด done ไปครับ พอผมกด done เสร็จเรียบร้อยครับ เราก็สามารถไปทำข้อต่อไปได้เลย เนื่องจากอันนี้เสร็จเรียบร้อยแล้ว ทีนี้ครับ การทำคำถามข้อต่อไป เราสามารถทำได้ 2 วิธีเช่นกันครับ วิธีแรกครับ เราสามารถกดบวกตรงนี้เพื่อ add question ลงไป หรือ เราสามารถกดในที่นี้ผมขอถ้าเกิดสมมุติว่าเราสร้างข้อคำถามมาแล้ว แต่รู้สึกว่าอันนี้เราไม่อยากได้อันนี้เราสามารถลบทิ้งได้เหมือนกันนะครับ กดที่ delete ตรงนี้ก็ได้นะครับทีนี้ครับสมมุติว่าเมื่อกี้ที่ผมบอกว่าเราสามารถสร้างคำถามได้มากกว่า 1 วิธีนะครับ อีกวิธีหนึ่งก็คือเราสามารถเลือกตรงนี้ได้เลยครับคำว่า duplicate ตรงนี้ครับ ข้างๆถังขยะนะครับผมกด duplicate ปุ๊บ หมายความว่าทุกอย่างที่อยู่จากข้อที่เรา duplicate มาจะลงมาด้านล่างด้วย พอ duplicate มานอกจากจะชื่อคำถามชื่อ choice เหมือนกันแล้ว การเฉลยยังเป็นอันเดียวกันอีกนะครับเพราะฉะนั้นเราสามารถเลือกได้เลยครับว่าเราชอบแบบไหน เราก็มาเปลี่ยนข้อคำถามครับเป็นคำถามที่ 2กขคงเหมือนกัน ผมขอเปลี่ยนจากขอไข่ให้เป็นคอควายที่เป็นข้อถูกต้องติ๊กออก คะแนนเท่าเดิมครับ 5 คะแนน จากนั้นกด done ครับ นี่ครับเท่ากับว่าเราได้คำถาม 2คำถามแล้ว จากนั้นครับเราลองมากด preview ดูครับ ผมกด preview ครับ นี่ครับเราก็จะได้หัวข้อ รูป และก็ข้อคำถามที่เขาจะต้องตอบนะครับ สมมติว่าเขาตอบเสร็จเรียบร้อยนะครับ เขากด submit ปั๊บ นี่ครับ เขาจะสามารถดู view score ก็คือดูข้อถูกข้อผิดได้ รวมถึงสามารถทำซ้ำได้อีกรอบหนึ่งนะครับ แต่ทีนี้ครับ เราลองกด view score ดูครับ เป็นไงครับ เท่ากับว่าเขาเห็นคำตอบแล้ว ทีนี้ครับผมจะไม่อยากให้เขาเห็นคำตอบนะครับ เนื่องจากมันเป็นข้อสอบ ถ้าเขาวิวคำตอบปุ๊บเขาสามารถไปบอกเพื่อนได้ใช่ไหมครับ โอเค เราจะตั้งค่ากันหน่อยนิดนึงครับ ผมปิดไปครับ ผมจะทำการตั้งค่าเพิ่มนิดหนึ่ง แต่ก่อนอื่นนะครับ สังเกตเห็นคำว่า response ใช่ไหมครับ ผมขอเข้าไปเคลียร์ response ก่อนนะครับ response คือการ summary ทั้งหมดของคนที่ถามคนที่ตอบเข้ามานะครับว่ามันตัว Google จะทำการวิเคราะห์ให้นะครับว่าข้อคำถามที่ 1 มีการตอบขอไข่กี่คนคิดเป็นกี่เปอร์เซ็นต์อะไรอย่างนี้ก็ไก่กี่คนคิดเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ ถ้าเกิดเราจะทำการเคลียร์ response เคลียร์คำถามเคลียร์คำตอบอันนี้ให้ทำการเลือกจุด 3 จุดตรงนี้ครับ แล้วเลือก delete all response ครับ มันจะถามว่าจะ delete จริงไหมผมโอเค ผมกด 1 ผมกดโอเคไปครับ response ก็จะหายไปทั้งหมดนะครับ ทีนี้ผมกลับมาที่ question ก่อน เราจะมาทำการตั้งค่าก่อนนิดนึงนะครับ วิธีการตั้งค่าครับ เราเลือกไปที่นี่ครับ รูปเฟืองครับ setting ครับ ผมกดที่ setting จากนั้นเราจะมีอะไรบ้างที่เราจะต้องตั้งค่านะครับก่อนอื่นเลยผมจะไปดูที่ quiz ก่อนเลย เนื่องจากอันนี้เราเป็น quiz ใช่ไหมครับ ผมไปดูที่ quiz ครับ นี่ครับ หัวข้อ 2 อันบนครับ เรายังไม่ต้องไปสนใจอะไรมันครับ เพราะว่าเขาตั้งค่าให้เป็น quiz อยู่แล้ว เรามาสังเกต 2 อันด้านล่างครับ ผมจะมาดูในส่วนของ response can see นะครับ อันนี้ครับตัว response can see หมายความว่าอะไรครับ หมายความว่าคนที่ตอบคำถามเข้ามาเนี่ยจะเห็นอะไรบ้าง ในที่นี้ครับผมจะไม่ให้เขาเห็นอะไรเลยนะครับ เพราะว่าอะไรครับ ผมไม่อยากให้คนที่ตอบคำถามเข้ามาเห็นเฉลย หรือเห็นว่าเขาได้กี่คะแนนนะครับ อีกอันนึงครับที่เราจะต้องตั้งค่า นี่ครับ release grade นะครับ ถ้าเกิดเราติ๊กอันบนอยู่ หมายความว่ามันจะส่งเกรดให้ทันทีหลังจากกด submit และกด view score นะครับ ให้เราเลือกเป็น later ครับ เลือก later อันนี้หมายความว่าเขาจะได้คะแนน ได้รู้คะแนนหลังจากที่คนสร้างเจ้าของ quiz อันเนี้ยส่งคะแนนไปเท่านั้นนะครับ จากนั้นครับผมตั้งค่าไว้แค่นี้ เรามาดูในเมนูอื่นครับ คือ Presentation ครับ Presentation คือฝั่งของ User จะเห็นเป็นอะไรบ้าง เราสามารถให้ User เห็น Progress Bar ครับ Progress Bar ก็คือณปัจจุบันนี้คุณทำไปถึง Progress อะไรแล้ว สามารถติ๊กเพื่อโชว์ได้ การ Shuffle Question การ Shuffle Question คือการสลับข้อครับ ยกตัวอย่างเช่น ณ ปัจจุบันนี้มี 2 ข้อ ก็คือคำถามที่ 1 คำถามที่ 2 พอเรากด Shuffle Question ไปปุ๊บ คำถามที่ 2 อาจจะขึ้นมาเป็นคำถามที่ 1 ก็ได้ แล้วแต่คนนะครับ อันนี้ผมไม่ Shuffle นะครับ ถัดไปครับเรื่องของ Show link to submit another response ผมขอติ๊กอันนี้ออกครับ เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าข้อสอบครับ ควรจะเป็น 1 คนทำได้แค่ 1 ครั้งนะครับ ผมติ๊กออกไปครับ จากนั้นไปดูในส่วนของตัว General ครับ General ครับ นี่ครับ เราต้องติ๊ก collect email เอาไว้ เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าใน quiz ของเราเนี่ยจะส่งให้หลังจากที่อาจารย์หรือเจ้าของ quiz อันนี้ทำการตรวจข้อสอบเรียบร้อยแล้วนะครับ ตัว collect response อันนี้จะต้องติ๊กเอาไว้เสมอนะครับ ถัดไปครับ require sign in ครับ require sign in หมายความว่าถ้าเกิดเราติ๊กอันนี้ไว้ คนที่จะเข้ามาจะต้องล็อกอินเข้ามาก่อน เช่นเดียวกันกับอันนี้ครับ ถ้าเราติ๊กอันนี้ limit to one response หมายความว่าคนที่ล็อกอินเข้ามาตอบ quiz อันนี้จะทำได้แค่ครั้งเดียว เนื่องจากมันจะล็อกไว้นะครับ โดยปกติแล้ว quiz ส่วนใหญ่ควรจะต้องเป็นอย่างนี้ แต่ทีนี้ครับ เราอาจจะมี User ที่อยู่นอกองค์กรของเรานะครับ ถ้าเราติ๊กอันบนนี้คนที่จะทำฟอร์มได้ต้องเป็นคนที่อยู่ในองค์กรเท่านั้น แต่ถ้าเกิดมี User ที่อยู่นอกองค์กร เช่น Gmail ทั่วไปนะครับ เราติ๊กอันนี้ออกครับ พอเราติ๊กออกปั๊บ คนที่อยู่นอกองค์กรสามารถมาทำข้อสอบอันนี้ได้แล้วนะครับ โอเคครับ ทีนี้ครับเราตั้งค่าเสร็จเรียบร้อย อย่าลืมกด Save นะครับ กด Save เรียบร้อย ทีนี้เราจะลองไปทำข้อสอบดูครับ ผมกด Preview ดูครับ นี่ครับ มันจะขึ้น star มาเลยว่าเราจะต้องกรอกอีเมลก่อนนะครับ ผมขอกรอกอีเมลไปครับ ผมกรอกอีเมลเสร็จเรียบร้อย ผมมาตอบทำข้อสอบครับ ผมทำข้อสอบเสร็จเรียบร้อยครับ นี่ครับ ที่ผมบอกว่า progress bar คืออะไร นี่ครับ ด้านล่างจะเป็น progress bar หลังจากที่เราทำข้อสอบเสร็จใช่ไหมครับ ผมกด submit ครับ เห็นไหมครับ อะไรหายไปครับ view score ไม่เห็น ลิงก์ที่ทำการตอบอีกครั้งหนึ่งก็ไม่เห็นเช่นเดียวกันนะครับ ผมกดปิดไปครับ นี่ครับ response มาแล้ว1ครับ ดูค่าที่เขาเก็บครับ เขาเก็บอะไรบ้างครับ นี่ครับคำถามครับ 1 2 เก็บอีเมลครับ พอเก็บอีเมลอะไรเสร็จเรียบร้อยครับ ตัว user เองจะยังไม่เห็นคะแนนนะครับ จนกว่าตัวอาจารย์เองจะกด release score แต่ทีนี้ครับ ผมขอ test อะไรอีกรอบหนึ่งครับ เมื่อกี้เราติ๊กคำว่าให้ 1 อีเมล 1 คนทำได้ 1 ครั้งนะครับ ผมกด preview รอบหนึ่งเลยครับปั๊บเห็นไหมครับ เขาจะบอกว่าคุณทำการตอบไปเรียบร้อยแล้ว คุณจะไม่สามารถทำได้อีกนะครับ โอเคครับ ทีนี้ครับ เมื่อกี้ที่เราบอกว่ามีการ response ไปแล้ว ตัวอาจารย์เองจะส่งสกอร์กลับมาทำอย่างไรนะครับ ตัวอาจารย์หรือตัวคนสร้าง quiz อันนี้จะต้องเข้าไปกด release score ก่อนนะครับ พอกด release score ครับ เขาจะถามว่าจะให้ส่งไปที่อีเมลอะไรนะครับ ในที่นี้ all respondent ครับ ก็คือส่งไปหาทุกคน จากนั้นครับกด send email and release ครับ ในที่นี้ครับ เมื่อกี้ผมตอบคำตอบไปนะครับ สกอร์เป็น0ครับ ก็คือผมตอบผิดหมดเลย เดี๋ยวรอสักครู่ครับ มาแล้วครับเมล ผมลองเข้าไปเช็คเมลดูครับ นี่ครับ คะแนนก็จะถูกตอบกลับไปที่อีเมลของเรา ผมทำข้อสอบได้ 0 เต็ม 10 ผมลองกดวิวดูครับ นี่ครับ เขาก็จะให้เช็คเลยว่า อ่ะ เนี่ย เป็นไง ตอบถูกใช่ไหม ตอบข้อไหนไป เพื่อเข้ามา cross check กันอีกที นะครับ อันนี้คือวิธีการใช้ Google Form ในรูปแบบของ Quiz นะครับ อย่างที่ผมบอกครับ เมื่อกี้เรามี Quiz ฟอร์ม 2 ประเภทใช่ไหมครับ ผมจะกลับไปที่หน้าหลักของ Form วิธีการกลับครับ เลือกไปที่รูป เอกสารที่อยู่ทางด้านซ้ายบนนะครับ มันจะกลับไปที่หน้าหลักของ Form จากนั้นครับ หากเราต้องการกลับไปที่ Quiz อันเดิม หรือฟอร์มอันใดอันหนึ่ง เราสามารถกดคลิกไปที่ฟอร์มอันนั้นได้เลย นะครับ แต่ในที่นี้ครับ ผมขอสร้าง ฟอร์มใหม่ครับ เป็น blank form ผมจะทำ แบบสำรวจความพึงพอใจ นะครับ สมมุติว่าผมก็เลือก blank form ไป พอผมเลือก blank form ครับ ผมจะตั้งชื่อครับ ผมตั้งเป็น แบบสำรวจ ความพึงพอใจ นะครับ เราอาจจะใส่รูปอะไรก็ได้แล้วแต่นะครับ วิธีการใส่รูปเหมือนกันเลยครับ แต่ทีนี้ครับผมจะมา ทำแบบสำรวจความพึงพอใจ คำถามอันแรกเลยครับ แบบสำรวจความพึงพอใจตามรูปที่เราเคยเห็นใช่ไหมครับ จะมีหัวข้อใหญ่ แล้วก็จะมีหัวข้อย่อย พร้อมกับให้ใส่ 1 2 3 4 5 ให้เราติ๊ก ใช่ไหมครับ อันนั้นเราสามารถทำได้โดยการเปลี่ยนครับ จากเดิมทีครับ เป็น multiple choice นะครับ ให้เราเปลี่ยนครับไปเป็น multiple choice ในลักษณะของ grid ครับ grid ก็คือตารางนะครับ ผมก็กด multiple choice grid จากนั้นครับผมตั้งเลยครับ หัวข้อของ เขาเรียกว่าหมวดของ แบบสำรวจอันนี้อาจจะแบ่งเป็น 5 หมวด 6 หมวดอะไรก็แล้วแต่ สมมุติว่า อันแรกคือเป็นหมวด 1 แล้วกันนะครับ หมวด 1 ใส่เสร็จไปเรียบร้อยครับ เรามาดูอันถัดไปครับ อันถัดไปคือ row ครับ row หมายถึงอะไรครับ row คือจำนวนแถวครับ จำนวนแถวก็คืออาจจะเป็นข้อย่อย สมมุติว่าข้อย่อยที่ 1 ข้อย่อยที่ 1 เมื่อเรามีข้อย่อยอันนี้สัก 3 ข้อแล้วกันนะครับ เป็นข้อย่อยที่ 1 ถึง 3 นะครับ เราไปดูในส่วนของตัวคอลัมน์ต่อครับ คอลัมน์คืออะไรครับ คอลัมน์ก็คือคะแนน 1 2 3 4 5 นั่นแหละครับ เราสามารถใส่เพิ่มคอลัมน์ครับ คอลัมน์ที่ 1 เราก็เปลี่ยนครับ เป็น 1 add column คอลัมน์ที่ 2 เป็น 2 add คอลัมน์เพิ่มครับเป็น 3 4 และ 5 เราสามารถใส่เป็นอย่างนี้ได้ผมเพิ่มอีกอันนึงครับ อาจจะเคยใช่ไหมไม่เคยใช้งาน อันนี้ก็ได้นะครับ สมมุติว่าโอเคเราได้หมวดที่ 1 มาแล้ว เราต้องการหมวดที่ 2 ต่อครับ หมวดที่ 2 ต่อทำยังไงครับ เราสามารถกด new ตรงนี้ก็ได้นะครับ แต่ผมไม่เอาครับ ผมคิดว่าเราจะต้องมาเสียเวลาสร้างอย่างนี้อีกนะครับ ผมก็ทำการ duplicate ครับ duplicate คำถาม จากด้านบนก็จะเหมือนด้านล่างเลย ผมเปลี่ยนครับจากหมวดที่ 1 เป็นหมวดที่ 2 นะครับ หมวดที่ 2 เสร็จ ข้อหมวดที่ 2 อันนี้ เรามีข้อย่อยแค่ 2 อัน ผมกดปิดข้อย่อยไปครับ ลบข้อย่อยไป 1 อัน เหลือข้อย่อย 1 กับข้อย่อย 2 แต่คอลัมน์ผมขอเหมือนเดิมนะครับ วิธีการทำแบบสำรวจความพอใจก็ต้องเป็นอย่างนี้นะครับ โอเคครับ เราตั้งค่าอย่างนี้เสร็จเรียบร้อยนะครับ เราลองกด preview ดูครับ เป็นยังไงครับ แบบสำรวจความพึงพอใจของเราเสร็จเรียบร้อยแล้ว สามารถทำได้อย่าง สมมุติเราตอบเสร็จเรียบร้อยเรากด submit ครับ ก็ขึ้นแบบสำรวจความพึงพอใจในการทำแบบสำรวจอันนี้เสร็จ ซึ่งปกติแล้วแบบสำรวจความพึงพอใจอาจจะทำซ้ำได้ เราก็ไม่ต้องปิดส่วนตรงนี้ ก็ไม่ต้องกด ไม่ต้องปิดอะไร ไม่ต้องตั้งค่าอะไรพิเศษ แต่ทีนี้ครับเราลองมาเช็คของการตั้งค่าเพิ่มอีกนิดนึงว่าเราควรจะต้องเปลี่ยนอะไรอีกหรือเปล่า กดที่ setting ดูครับ โอเคครับ อันนี้ครับ เราดูในแท็บ general นะครับ เราควรจะติ๊กอันนี้ออกครับ เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าแบบสำรวจความพอใจไม่ได้เป็นคนในองค์กรเท่านั้น อาจจะเป็นคนนอกองค์กร เราก็ติ๊กออกครับ จากนั้นครับ อันนี้เราไม่ต้องทำอะไร collect email ไหม ไม่ต้อง collect ครับ เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าเราไม่จำเป็นต้อง sign in ไม่ต้องให้เขา sign in presentation โอเค อันนี้เราจำเป็นต้องมี progress bar อาจจะติ๊กเพิ่มก็ได้นะครับ quiz อันนี้เราไม่ต้องทำอะไรมันครับ เพราะว่าอันนี้เราเป็น form ธรรมดานะครับ เราก็กด save ได้เลยครับ จากนั้นครับเราก็จะได้ form มาละ1 form ทีนี้ครับ พอเราได้ฟอร์มเสร็จแล้ว เราจะเอาฟอร์มอันเนี้ยไปให้คนอื่นใช้ไปให้คนอื่นทำ ทำยังไง ทางด้านขวาบนครับ จะมีคำว่า send เห็นไหมครับ เรากด send หนึ่งทีครับ พอกด send ปุ๊บ เราสามารถส่งแบบฟอร์มอันนี้ไปให้ได้ 3 วิธีนะครับ วิธีแรกคือส่งอีเมลได้เลยครับ อาจจะพิมพ์อีเมลเข้าไปว่าเขาเป็นอีเมลของเขาคืออะไรนะครับ เราก็กรอกอีเมลเข้าไปได้เลย จะฟอร์มนี้ก็จะส่งไปหาเขา หรือวิธีที่ 2 ครับทำเป็นลิงก์ครับ เราจะได้ลิงก์อันนี้มา 1 อันนะครับ แต่ทีนี้ครับผมลอง Copy ให้ดูครับลิงก์อันนี้นะครับ เราลองมาเช็คดูครับ เป็นไงครับ ลิงก์มันยาวใช่ไหมครับ ถ้าลิงก์มันยาวเกินไปไม่สะดวกครับ ผมก็กด shorten URL ตรงนี้ครับ เป็นไงครับ ลิงก์มันจะสั้นลงทันที เราก็กด copy ได้เลยนะครับ จากนั้นครับเราสามารถส่งลิงก์อันนี้ครับไปให้กับคนที่เราต้องการให้เขาทำแบบสำรวจอันนี้ได้เลยนะครับ เราก็เสร็จการทำแบบฟอร์มและแชร์ให้คนอื่นใช้งานได้นะครับ ในส่วนของแบบฟอร์มอันนี้เราสามารถเช็ค response ได้ครับว่าเขาตอบอะไรไปแล้วบ้างนะครับ ซึ่งตัว response อันนี้นอกจากเราจะดูตรงนี้แล้ว เราสามารถ export ออกมาเป็นไฟล์ CSV หรือตัว spreadsheet ได้นะครับ หรือตัว Excel นั่นเองนะครับ เราก็สามารถกดตรงนี้นะครับ เขาจะถามว่าจะให้ create ใหม่ใช่ไหม โอเค เราก็ create ใหม่ครับ เป็น form 1 แล้วกัน form 1 มันก็จะ create ตัวไฟล์ที่เป็น spreadsheet ออกมาให้นะครับ หรือไฟล์ Excel นะครับ ผมก็กด create ครับ นี่ครับ เมื่อกี้ที่เราตอบอะไรไปก็จะขึ้นมาแสดงในส่วนของตัว form อันนี้ให้อัตโนมัติครับ ในส่วนของแบบฟอร์มการใช้งาน Google Form ก็น่าจะมีประมาณเท่านี้นะครับ ก็ขอขอบคุณทุกคนครับ ขอบคุณมากครับ